สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ลองมารับชมกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับสำหรับในเรื่องของการทำเมนูหรือว่าสร้างเมนูใน Wordpress นะครับ ก็จะมีเมนูอีกประเภทหนึ่งครับ ที่เราเรียกว่า Mega Menu นั่นเองนะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าเมนูขนาดยักษ์นั่นเอง ทีนี้เจ้าเมนูขนาดยักษ์นี่มันคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับ เวลาเข้าเว็บไซต์ใหญ่ๆ บางเว็บไซต์นะครับ พอเอาเมาส์ไปวางที่เมนูก็จะมีเมนูขนาดใหญ่ drop ลงมานะครับ แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคอลัมน์คอลัมน์เป็นเมนูย่อยนะครับถ้าพูดไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ เมนูปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับเราเอาเมาส์ไปวางก็จะ drop เป็นเมนูย่อยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเมนูปกติที่มาพร้อมกับธีม Wordpress นะครับ ส่วนเจ้า Mega Menu อยู่ตรงนี้ครับ ผมเปิดไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือเว็บเดียวกันนะครับ แต่ผมสร้างเป็น Mega Menu ให้ดูอีกอันนึง เวลาเอาเมาส์ไปวางนะครับ นี่ เห็นไหมครับ กลายเป็นเมนูขนาดยักษ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการแบ่งคอลัมน์นะครับ แต่ละคอลัมน์เนี่ยก็จะมีหัวข้อย่อยต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ไอคอนลงไปได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตกแต่งให้มันสวยงามแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้า Mega Menu นะครับต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ บางธีมนะครับเขาก็มีมาให้นะครับ แต่ว่าเจ้าธีมนี้เนี่ยเป็นธีมมาตรฐานของ Wordpress มันก็เลยไม่มีนะครับ ผมเลยใช้ Plugin ตัวหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะ install ให้ดูนะครับ แล้วเจ้า Mega Menu Plugin ตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถสร้างเมนูธรรมดาได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ นี่เราเรียกว่า fly out menu ครับ เป็นเมนูธรรมดา แต่เราใส่ไอคอนเข้าไปได้นะครับทำให้มันมีเงาตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ นี่ Mega Menu Fly out menu ได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับธีมที่เราใช้อยู่เป็นธีมมาตรฐานของ Wordpress เลยต้องลง Plugin ก่อนนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Plugin ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Add New ได้เลยนะครับ คลิกลงไปเลย คลิกลงมาแล้วนะครับ เราก็ไป search หาตรงนี้นะครับว่า Mega Menu นะครับ search ขึ้นมาแล้วก็จะเห็น Mega Menu เนี่ยมันมีหลายอันนะครับ แต่ก็ตัวที่ยอดฮิตที่สุดนะครับก็คือ 300,000 ตัวนี้นะครับผมมีคนใช้อยู่ 300,000 คน แล้วก็ไม่รอช้าติดตั้งเลยดีกว่านะครับ กด install now ได้เลย คลิกลงไปเลยครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดใช้งานโดยการกด activate ไป1ทีครับ มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง plugin เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัวสร้างเมนูของเรานะครับ ถ้าใครนะครับยังสร้างเมนูไม่เป็นก็จะมีที่ผมสอนเอาไว้นะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ลองไปดูได้นะครับผมเราไปที่ตรงนี้ครับ Appearance นะครับ แล้วก็เมนูเติม S ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปเลย มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้สร้างเมนูเอาไว้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้า Mega Menu เนี่ยมาติดตั้งมาแล้ว มันก็มี option ของมันนะครับ แต่ว่า option ของมันเนี่ยมีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ เราต้องติดตั้งเมนูนั้นไปที่theme location ใด location หนึ่งก่อน ถึงจะเปิด option ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งตัวเมนูที่ผมติดตั้งไว้เนี่ยคืออันนี้ครับ เดี๋ยวผมเลือกให้ดู ผมได้สร้างตัว main menu เอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นเมนูหลักเดี๋ยวผมกด select เลย การกด select จะเป็นการเลือกทำงานกับเมนูนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ main menu มาแล้ว มันก็จะมี Max Mega Menu Setting ถ้าต้องการเปิดใช้ Mega Menu แล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด Save 1ทีครับ การตั้งค่าตรงนี้มีนิดนึงนะครับที่เราต้องรู้นะครับ Event นะครับ Hover Intent ก็คือการที่เราเอาเมาส์ไปวางนะครับ กับ Hover ก็คล้ายๆกันนะครับ เอาเมาส์ไปวาง แต่ว่า Intent คือเหมือนจะเอาไปวางเอาไปใกล้ๆนะครับ มันก็จะโผล่มานะครับ ส่วนคลิกก็คือการที่คลิกลงไปถึงจะเปิดเมนูนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ Effect เนี่ย ตอนนี้เป็น Fade Up นะครับ เราสามารถเลือก Fade Slide Up อย่างนี้ก็ได้นะครับสมมุติเราเลือก Slide Up ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือความเร็วนะครับ อันนี้คือใน mobile นะครับ แล้วก็ธีมตอนนี้มีแต่ default อย่างเดียว เพราะว่าเราใช้เป็น free version นั่นเองนะครับเรากด save 1ทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เราจะทำ Mega Menu ได้นะครับ เราก็จะต้องมีหัวข้อแล้วก็มี item ย่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเลเวลของเมนูนะครับ อันนี้คือเลเวลหลักนะครับ ก็คือเวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางที่เมนูหลัก ส่วนนี้คือเลเวลรองนะครับ ก็คือ sub menu นั่นเองนะครับ อันดับ2เนี่ยก็จะเป็นหัวของคอลัมน์นะครับ ส่วนอันดับ 3 ก็จะเป็นลิงก์ย่อยๆของคอลัมน์นั้นนะครับสมมุติว่าเราจะใส่ลิงก์ย่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมใส่เพจตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับใส่ contact กับ sample page ลงไปแล้วกันนะครับ contact นะครับ ผมก็จะใส่ไปที่ history อย่างนี้นะครับ sample page ก็จะใส่ไปที่ vision นะครับ เอาใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่อีกนะครับ ใส่สัก 2-3 อันนะครับผม มาแล้วนะครับ เราใส่ซ้ำได้อย่างที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างนะครับ แต่ของจริงเนี่ยเราก็ไปสร้างเมนูของจริงมานะครับ เพื่อที่จะใส่นะครับผม ฝั่งนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เราจะได้เห็นภาพนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเทียบเท่ากับว่าเรามี 2 คอลัมน์นะครับผม มีคอลัมน์ที่ชื่อว่า history กับคอลัมน์ที่ชื่อว่า vision นะครับ ทั้ง 2 คอลัมน์เนี่ยก็จะมีสิ่งของอยู่ข้างในตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างอีกสัก1คอลัมน์นะครับผมสร้างใช้ custom link ก็ได้ครับผม สร้างเป็น social media อย่างนี้นะครับผม social media แล้วก็ใส่ sharp ไป add to menu นะครับผม social media เราก็ลากมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วภายใต้ social media เราเอาอะไรดีครับ YouTube ใส่ไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ YouTube นะครับผมปึ๊บ เราค่อยๆใส่แล้วก็ลากไปใส่ social media ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับผมยอดฮิตต้อง Facebook นะครับผม ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ add to menu นะครับผม ถ้าใครเนี่ยมองผมทำตามไม่ทันนะครับ ก็ลองกลับไปวิดีโอก่อนหน้านะครับ ดูว่าการสร้างเมนูทำเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าวิดีโอก่อนหน้าเนี่ยเราโฟกัสในการสร้างเมนูเราเลยทำให้ดูอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมโอเค ต่อไป Twitter แล้วกันนะครับผม นี่ Twitter แล้วก็ใส่ Twitter มาแล้วนะครับ วิดีโอนี้เราก็โฟกัสไปที่การทำ Mega Menu นะครับผม นี่โอเค เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากด save 1ทีนะครับผมโอเค เรา save เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้กด refresh ก็จะเป็นเมนูแบบเดิมๆนะครับแต่ถ้าเรากด refresh นะครับตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้เนี่ย plugin แทนที่เมนูเป็นเมนูที่ plugin สร้างมาแล้วนะครับ นี่ใน about นะครับก็จะมี history vision social media แต่มันยังไม่ได้เป็น Mega Menu นะครับ แบบนี้เราเรียกว่า fly out menu คือมีเมนูย่อยบินออกมานะครับ อย่างนี้เราเรียกว่า fly out นะครับนี่ new about เหมือนเดิมนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนเจ้า about ตัวนี้ให้เป็น Mega Menu นะครับทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ เราเอาเมาส์ไปวางที่ about นิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมานะครับ Mega Menu ตรงนี้นะครับ เราคลิก1ทีนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างใหม่มานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ Sub Menu Display Mode เป็น Fly Out อยู่เราเลือกได้นะครับ เราเลือกเป็น Mega Menu จะ grid หรือ Standard ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำ Standard ให้ดูนะครับ ส่วน grid เนี่ยอาจจะลองไปเล่นเองได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะกำหนดว่าตรงนี้เนี่ยจะเอากี่คอลัมน์นะครับ เราก็เอาสัก 3 คอลัมน์นะครับ เพราะเรามีแค่ 3 อันนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเราจะหดก็ได้นะครับ เราจะยืด เราจะหดแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมโอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วกด save เมนู1ที เท่านี้เองนะครับ เป็น Mega Menu แล้วนะครับพอเป็น Mega Menu แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเจ้า Mega Menu เนี่ยมันเป็นยังไงครับ หลังจากที่เราไป set up ที่ About แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็เอาเมาส์มาวางดูก่อน ยังไม่เป็น Mega Menu ใช่ไหมครับ แล้วก็ refresh 1ทีนะครับ ปึ้ง ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็น Mega Menu แล้วนะครับผม แต่ว่ามันยังไม่มีไอคอนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ไอคอนให้ดูนะครับ ว่าใส่ยังไงนะครับลงมานะครับ เราจะใส่ไอคอนที่ History ใช่ไหมครับ เราก็เอาเมาส์มาวางนะครับ ตรง History มันก็จะขึ้นคำว่า Mega Menu ขึ้นมานะครับ เราก็กดคลิกลงไปหนึ่งที มันก็มีหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เห็นไหมครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับทำการเลือกไอคอนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เลือกไอคอนได้เลยนะครับ พอเลือกไอคอนเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะครับสมมุติ History เราเป็นรูปกระดาษอย่างนี้นะครับ มันสามารถที่จะใส่ไอคอนเป็น dash เป็นฟอนต์เป็นอย่างนี้ได้นะครับ แต่ 3 อันหลังเนี่ยต้องใช้เวอร์ชัน Pro นะครับ เราใช้เวอร์ชันฟรีอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม เลือกเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ เสร็จแล้วตัว sub นะครับตัว Contact นะครับ เราลองเลือกดูนะครับไอคอนสมมุติตัว Contact เราเลือก ผมเลือกแบบสุ่มๆเร็วๆนะครับผมนะจะได้เร็วๆนะครับ เราจะได้เห็นภาพนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ Contact ปุ๊บ อันที่ 2 และอันที่ 3 แล้วก็ไปที่ Mega Menu เหมือนกัน เราไปที่ไอคอน จากนั้นเราก็เลือกนะครับผมโอเมก้าเลยนะครับผมนี่ตรงนี้ เสร็จแล้ว Vision เราก็เลือกที่ Mega Menu เหมือนกันนะครับ เราไปที่ Vision นะครับผม Vision เอาเป็นรูป นี่แล้วกันนะครับผม แหม เราใช้สมองเลือกนานไปหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็เลือกไอคอนต่อนะครับผมเลือกไอคอนไปเรื่อยๆนะครับ เอารูปดินสอแล้วกันนะครับผม ผมไม่อยากเลือกซ้ำเพราะว่ามันจะดูไม่สวยงามนะครับผม ก็เลยต้องคิดนิดนึงนะครับว่าเอาอะไรดีนะครับผม โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับ ตรงนี้เลือกไอคอนเลือกไปเรื่อยๆนะครับผมเลือกธงแล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ ตรงโซเชียลมีเดียไอคอนก็เลือกได้นะครับYouTube นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีไอคอน YouTube อยู่แวบๆ ตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะครับไอคอน YouTube โซเชียลมีเดียเป็น Facebook นะครับ ลองดู Facebook เนี่ยก็เห็นมีอยู่แวบๆเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเลือกนะครับ นี่นะครับ เวลาที่เราเนี่ยมองหามันมักจะหาไม่เจอนะครับ เราก็ต้องค่อยๆดูนะครับเมื่อกี้ Facebook อยู่ไหนเนาะ Facebook โอเค เจอแล้วครับผม หลายท่านอาจจะเจอก่อนผมนะครับ ก็ตาดีนะครับผมเนี่ยมองหาตั้งนานนะครับผมต่อไป Twitter นี่รูปนกน้อยอยู่นี่นี่เองนะครับผมโอเค เสร็จแล้วนะครับ History กับ Vision ใน New About เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับลองเลือกดูนะครับ เลือกให้มันต่างๆกันนะครับผม แล้วก็ Vision แล้วก็เลือกต่อนะครับผม ตะกี้เนี่ยที่โซเชียลเราลืมเลือกตรงส่วนหัวของมันนะครับผม ตรงส่วนหัวเนี่ยเราเลือกเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับผม ตรง Vision เราเลือกหรือเปล่านะครับ ส่วนหัวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับผม เราเลือกไปแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เรากด save 1ทีนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บแล้วนะครับ ลองดูใหม่นะครับ นี่ยังไม่มีไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh 1ทีนะครับผม พอกด refresh 1ที เห็นไหมครับ History มาหมดแล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีไอคอนซ้ำๆกันนะครับผม History History ซ้ำกันมี about โผล่มาอย่างนี้ เราไม่ชอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยใจเย็นๆนะครับ เราปรับแต่งได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำนะครับทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยวางข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ก่อนนะครับผมมาแล้วนะครับไอคอน หลังจากที่วางข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะปรับแต่งได้นะครับ สาเหตุที่วางข้อมูลก่อนก็เพราะว่าถ้าเราไปปรับแต่งก่อนเราก็จะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะเรายังไม่มีข้อมูลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปปรับแต่งกันเลยนะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ลงมานะครับตรง Admin Menu ตรงนี้นะครับ ลงมาด้านล่าง Mega Menu เห็นไหมครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ General Setting ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ General Setting เนี่ยก็จะบอกว่าเราจะตั้งค่ายังไง Event Behavior คืออะไรนะครับผมอันนี้มันก็จะมีแบบว่า first click open sub menu อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แต่เราเนี่ยไป set up ในเมนูตรงนั้นให้มัน hover ไปแล้วนะครับ ก็ใช้ hover ต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของ general setting นะครับ เราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ โดยปกติก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นคนที่ advanced จริงๆ อาจจะมาดูการตั้งค่าตรงนี้นะครับ แต่ส่วนที่สำคัญนะครับคือตรงนี้ครับ เมนูธีมนะครับผมนี่แล้วคลิกลงไป1ทีนะครับ ตะกี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเนี่ยดำไปหมดเลยนะครับ หน้าจอนะครับ เราลองมาลงมาดูนะครับสมมุติว่าขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เงาเข้าไปนะครับนี่ใส่เงาเข้าไปเรากดเปิดเงาก่อนนะครับปึ๊กเราเปิด horizontal ก็คือเราจะไปแนวนอนกี่พิกเซลนะครับ เราจะไปแนวตั้งกี่พิกเซลเบลอเท่านี้ ความเข้มของเงานะครับ เวลาเราเลือกเนี่ยก็จะเลือกสีได้ ผมก็จะเลือกนี่นะครับ ไปสัก 30 นะครับ ตรงนี้ อันนี้มันคือความโปร่งแสงนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับ 1 ก็คือทึบนะครับ 0 ก็คือโปร่งแสง สัก 30 ก็คือ 30% นะครับ เรา choose 1ทีนะครับเสร็จแล้วเรากด save ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆ ปรับแต่งแล้วค่อยๆ กลับไปดูนะครับผมตอนนี้เราใส่เงาแล้วลองกลับไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้ refresh นะครับ พอ drop ลงมานี่ไม่มีเงานะครับ เดี๋ยวเราลองกด refresh 1ทีนะครับ ตรงนี้มาแล้วนะครับ นี่เงาเห็นไหมครับผมเงามาแล้วนะครับทำให้ดูสวยงามขึ้นไปอีกแบบนะครับทีนี้มาตั้งค่ากันต่อนะครับ ต่อมานะครับเราไปที่ menu bar นะครับ อย่างนี้ menu bar เนี่ยความสูงเรากำหนดได้นะครับ ตอนนี้กำหนดที่ 40 ผมก็คิดว่ามันสวยอยู่แล้ว ทีนี้เมนู background นะครับ เรากำหนดอย่างนี้ได้นะครับ เราจะใส่เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการใส่สีน้ำเงินนะครับ ผมนี่เราใส่สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ไปอีกสีหนึ่งก็เป็นสีฟ้าฟ้าขึ้นมานะครับ ให้ความเข้มมันต่างกันนิดนึงนะครับผม มันจะได้มีเฉดสีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เมนู padding ก็คือระยะจากขอบจนถึงเมนูเป็นเท่าไหร่ผมใส่0ไว้อันนี้โอเคอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครต้องการทำให้เมนูเนี่ยขอบโค้งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมใส่ตัวเลขไปแล้วนะครับ ขอบจะได้โค้งนะครับผมทีนี้เมนู item background นะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือไอตัว item นะครับ เราสามารถที่จะใส่ background ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ผมจะใส่ background เนี่ย แต่ว่าผมใส่เป็นความใสแทนนะครับ อันนี้มัน 30 เดี๋ยวผมย่อให้มันเหลือสัก 20 แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ choose 20 ตรงนี้ก็น่าจะเป็น20 เท่ากันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไล่สีนะครับ ส่วน item background เวลาที่เราเอาเมาส์ไปวาง หรือว่า hover นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ผมจะเลือกให้มันเข้มอีกหน่อยนะครับผมเข้มอีกหน่อยก็คือ 30 นะครับผมเลือกให้มันเข้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเรามีสีที่เคยเลือกไว้แล้ว ก็จะเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับผม ส่วนตรงนี้ฟอนต์นะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายตัวนะครับ ก็คือฟอนต์แล้วก็ฟอนต์ที่เราเอาเมาส์ไปวางนะครับ ตรงนี้ ลงมาเรื่อยๆ มันมีหลายตัวเลย เห็นไหมครับผมโอเค ทีนี้เราก็กด save ไปก่อนนะครับ ใครอยากเปลี่ยนขนาดฟอนต์เนี่ย เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่เปลี่ยน ผมใช้ตัวฟอนต์ที่มันมีมาอยู่แล้ว ก็ดูโอเคอยู่นะครับผม พอเรา save เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ สีมันยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราต้องกด refresh ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นสีใหม่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีใหม่แล้ว ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่า menu item เนี่ย color นะครับ เวลาที่มันเป็น color อย่างนี้ อันนี้คือสีปกติ เวลาที่เป็นสี color ที่เราเซตลงไปเนี่ย ให้มันดำลง 20% เห็นไหมครับ แล้วเวลาที่เราเมาส์ไปวางนะครับ เห็นไหม มันดำอีก 30% เห็นไหมครับ มันก็เริ่มจะสวยงามขึ้นนะครับทีนี้เราลองไปปรับแต่งอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า Mega Menu นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับแต่งกันเลยนะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของ Mega Menu ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราคลิก1ทีนะครับผมโอเค ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ดูนะครับ เราสามารถที่จะทำ panel background เนี่ยเป็นสีอื่นได้นะครับ ที่ไม่ใช่สีเทาเดี๋ยวผมลองเลือกสีดูนะครับ สมมุติผมจะเลือกเทาๆดำๆอย่างนี้นะครับผม เทาๆดำๆให้มันเหลือบๆกันนิดนึงนะครับ จะได้ดูสวยงามนะครับผมอันนี้คือความกว้างนะครับ outer width คือทั้งหมดนะครับ ก็กว้าง 100% อันนี้โอเคอยู่แล้วนะครับผมโอเค ลงมานะครับ panel padding นะครับผมนะว่าจะให้เนี่ยตัวหนังสือหรือว่าตัว menu item ของเราอยู่ห่างจากขอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตั้งเป็น0ไว้นะครับ ผมคิดว่าก็ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลองมาแล้วมันก็โอเคอยู่นะครับลงมาดูนะครับผมตรงนี้ border ถ้าต้องการจะมีขอบเราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเราใส่เงาไปแล้วขอบก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ heading font ต่างๆ เราสามารถกำหนดได้ครับ แต่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า trick เลยนะครับผมนะถ้าใครเนี่ยเห็นเมนูมันซ้อนกันนะครับ อย่างเช่นมีคำว่า history 2 ครั้งนะครับ ตรง content font นะครับ เดี๋ยวผมเซตให้ดูนะครับ เราจะเซตตรงนี้เป็น0ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ ส่วนฟอนต์ตรงนี้นะครับ second level menu item เนี่ย เราเนี่ยพอเราเปลี่ยน background เป็นสีเข้มปุ๊บ เราควรจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีสว่างนะครับผมนี่ เราเปลี่ยนเป็นสีสว่างนะครับ พอมัน hover ผมให้เลือกเป็นสีฟ้าอ่อนดีกว่านะครับ ผมจะได้เห็นแตกต่างกันนะครับเมนู hover อันนี้ไม่เซตก็ได้นะครับผม ลงมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วน third level menu นะครับ ก็คือไอเทมย่อยของคอลัมน์นั้นแหละนะครับผม หรือว่าเมนูย่อยของคอลัมน์นั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวได้นะครับผมนี่ เปลี่ยนสีเป็นสีขาว choose นะครับส่วน hover ก็เป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้เองนะครับ เรากด save 1ทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันนะครับ มาแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรากด refresh นะครับก่อนที่จะกด refresh มาดูก่อนนะครับผมพอดีพูดเร็วไปหน่อยนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่ามันซ้อนกันอยู่นะครับ และอันนี้นะครับที่มันโผล่มาโดยที่เราไม่ต้องการนะครับ หรือว่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา refresh ดู1ทีนะครับผม refresh แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จะเห็นว่าเมนูตรงนี้มันมีขอบโค้งเห็นไหมครับผมพอเราไป set border radius ก่อนหน้านี้นะครับ ผมลืมเอาให้ดูนะครับ พอเราเซตมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมทีนี้ลองดูนะครับ new about เป็นไงครับ เมนูเนี่ยสวยงามเลยนะครับตรงนี้แต่จะเห็นว่าเราไม่อยากให้ตรงนี้เนี่ยมันเรียงตรงกันลงมาครับ อยากให้มันกระเถิบเข้าไปตึ้งตรงนี้นิดนึงนะครับทำยังไงนะครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า padding นะครับ ก็คือระยะห่างจากขอบจนไปถึงตัวของมันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาทำดูนะครับผมลองมาดูกันเลย ตรงนี้นะครับเราอยู่ที่นี่ก่อนนะครับผม Mega Menu ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย padding นะครับก็คือตรงนี้เราสามารถตั้งค่า padding left สมมุติผมตั้งเลยสัก 25 นะครับผมแล้วกด save change 1ทีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเรียงกันอยู่ พอเรากด refresh นะครับผมโอเค ไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เหยียบเข้ามาแล้วนะครับ ตามตัวเลขที่เราใส่ลงไปตรงนี้นั่นเองนะครับ ว่าจะห่างเท่าไหร่นั่นเองนะครับทีนี้ตรงนี้เราเรียกว่า fly out menu นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไปลองปรับแต่งดูนะครับ หรือใครอยากจะลองปรับแต่งดูก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมแนะนำให้ก่อนนะครับว่าปรับแต่งตรงไหนนะครับ ลองดูนะครับ เจ้า fly out menu นะครับ ก็คือปรับแต่งตรงนี้นะครับ นี่ fly out menu ลองดูนะครับ เราคลิกลงไปดูเนี่ย มันก็จะมี sub menu background นะครับผม มันก็จะมีตัวอื่นๆให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเราเลือก sub menu background ดูนะครับผม สมมุติว่าผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับ นี่ฟ้าแล้วก็ไปฟ้านะครับ แต่ฟ้าแบบ ขุ่นๆหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่คิดว่าคงไม่สวยนะครับผม อาจจะดูแบบว่าประหลาดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วลงมาก็เซฟ1ทีนะครับ เพื่อดูนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ตัวเลือกก็จะใกล้เคียงกับ Mega Menu เมื่อกี้เลยนะครับเซฟเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราเลือก background ไปแล้วมันเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ดูนี้ก่อนนะครับเป็นเทาอยู่ใช่ไหมครับผม พอกด refresh นะครับ ดูสิครับผม นี่เอายังเทาอยู่นะครับผม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการเซตสีเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เห็นผลนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูที่หลังบ้านอีกทีนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราอาจจะเจอโจรแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมทำไมผมเรียกว่าเจอโจรนะครับ บางทีเราเป็นบั๊กในระบบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นในระบบนั่นเองนะครับ ถึงเราจะเซต sub menu background แล้ว แต่มันถูกทับด้วยสิ่งนี้ครับมาถูกทับด้วย menu item background นะครับสมมุติเดี๋ยวผมเซตใหม่นะครับ ลองเซตตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับผมนี่เหลืองนะครับ แล้วก็ไปเหลืองอีกเหลืองหนึ่งนะครับผมให้มันเข้มหน่อยนะครับผม จากนั้นนะครับ เวลาเอาเมาส์ไปวางเนี่ย ผมก็เซตให้มันสีเขียวนะครับผมนะจะได้ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไปเขียวเข้มนะครับผม นี่โอเค นะครับผมเสร็จแล้วเรากด save 1ทีนะครับผมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาวางนะครับตรงนี้แหมตะกี้นี่มันไม่เปลี่ยนนะครับหน้าแตกเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับคิดว่ามันคงเปลี่ยนนะครับเพราะว่า menu item ของเราเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเรากด refresh 1ทีนะครับผม โอเคลงมาดูเห็นไหมครับเหลืองกับเขียวแล้วนะครับผมนะแต่สีฟ้าไม่มาเพราะว่าเจ้า menu item เนี่ยมันไปทับอยู่นะครับผมเราเลยมองไม่เห็นนะครับผมเลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับซึ่งเราต้องมาตรวจสอบดูนั่นเองนะครับในวิดีโอนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้การสร้าง Mega Menu นะครับหรือว่าเมนูที่เป็นหลายคอลัมน์แบบนี้นะครับพร้อมถึงการปรับแต่งต่างๆนะครับแหมลิ้นพันกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถปรับแต่งทั้ง background ทั้งเงาแล้วก็สีสันต่างๆได้นะครับเอาเมาส์ไปวางให้สีอะไรนะครับรวมถึง Fly out เมนูตรงนี้นะครับเราก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยตนเองเลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับจริงๆมันมีหมวด mobile menu อยู่อีกนะครับซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้เหมือนกันตัวเลือกก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับมันเป็นโหมดสำหรับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับและในวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่ได้นำเสนอไปในวิดีโอนี้ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆของเราตอนต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ